นะเจ้าลำปางถือว่าเป็นเมืองล้านนาตีโดดเด่นอารยธรรมของเฮาโดดเด่นเจ้าเป็นเมืองตีสงบถ้าถึงเวลาแล้วนะเจ้าเขาจะนำเรียน ทุกท่านที่ร่วมแถลงข่าวในงานนี้สื่อมวลชนก็คงจะอยากให้ฮู้นะเจ้าและแน่นอนที่สุดวันนี้เราได้รับเกียรติจากหลายๆท่าน และเรื่องราวประชาสัมพันธ์มหกรรมของดีมหกรรมอาหารและของดีเมืองลำปางในวันนี้ตัวเองนะเจ้าซึ่งจะจัดวันที่24ถึง29พฤศจิกายน
ทั้งหมด 6 วันด้วยกันนะครับ ก็คือวันที่ 24 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย ทุกท่านก็คงจะมองภาพออกนะครับว่าการจัดงานในครั้งนี้นั้นเนี่ย ก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง เพราะว่าการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะไปที่จังหวัดไหนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูก่อนว่า 1 มีสถานที่เที่ยวที่เขาชื่นชอบหรือไม่อย่างไร แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของ นะจังหวัดที่เขาจะไปเนี่ย มันเหมาะสมกับสิ่งที่เขาต้องการมาดูหรือไม่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อมาเที่ยวแล้วเนี่ย ต้องหาของอร่อยอร่อยกิน
เพราะติดอยู่กับที่เมษายน24เดือนนี้หรืองานเทศกาลวันปราง อันนั้นเป็นอดีตที่ผ่านมาแต่เมื่อการท่องเที่ยว แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นถ้าไม่ได้
สีน้ำดินลูกรัง เราได้รับรางวัลชนะเลิศในปี51เรื่องของเสื้อห้าดูกหรือเสื้อห้ากระดูกหรือเสื้อห้าตะเข็บหรือเสื้อบ่าห้อย
อ๋อเสื้อห้าดุกนี่คือเป็นภาษาโบราณ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ว่าเจ้านายฝ่ายเหนือของจังหวัดลำปางนะครับเดิมเนี่ยก็ใส่เสื้อ ห้าดูกตัวนี้
นะครับเพราะนั้นจังหวัดลำปางจะมีกิจกรรมมากมายอย่างไรก็ตามถ้าเราไม่มีสื่อมวลชนเองเนี่ย คงตระหนักดีนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะให้ ทางพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบอย่างกว้างขวางนะครับอันนั้นสื่อมวลชนทุกแขนงเนี่ยก็ได้ความร่วมมืออย่างดี
45 Single Action เป็นอาวุธประจำกาย ยามว่างไม่ได้ออกไปต้อนปศุสัตว์นะครับ ไม่ได้ใช้งานก็เอาปืนมาควงเล่นกัน ทุกวันนี้นะครับใน วันไม่แน่ใจนะฮะวันงานจะมาได้หรือเปล่านะฮะ อันดับ 5 ของเมืองไทยอันดับ 5 ของโลกนะครับ เป็นคาวบอยเป็นเชือกมัดฟางนะฮะ ครับผม